นุ่นดำดงขอโทษแล้ว ถูกแฉดังแล้วเทงานอัดคลิปชี้แจงหลับลึกเพราะยาแก้แพ้ แฮชแท็กนุ่นดำดงเทากำลังเป็นที่พูดถึงอย่างร้อนแรงบนโลกโซเชียล หลังจากผู้บริหารแบรนด์ดังอย่างวันนภพงษ์สันโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ถามแบบลอยๆว่า ดังแล้วเขาเทงานกันแบบไม่แจ้งได้ด้วยหรืองงมาก ทำให้บรรดาขาเมาส์ต่างพากันสงสัยว่าใครกันหนอคือคนดังที่ถูกพูดถึง จนกระทั่งล่าสุดนุ่น เนตรชนกหรือนุ่นดำดงก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ผ่านช่อง TikTok แฮนโนเน็ต โดยยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าบุคคลในข่าวคือตัวเธอเองเธอไม่ได้มีเจตนาเทงานหรือเบี้ยวงานอย่างที่หลายคนเข้าใจ เหตุผลที่นุ่นดำดงหลับลึกจนเบี้ยวงาน นุ่นดำดงอธิบายว่าเธอมีอาการผื่นขึ้นครั่นเนื้อครั่นตัวจึงต้องทานยาแก้แพ้และทำให้หลับลึกเป็นเวลานานส่งผลกระทบต่อการทำงานในวันนั้นเธอจึงอยากแสดงความรับผิดชอบด้วยการกล่าวขอโทษผู้ใหญ่ทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อน มุมมองของชาวเน็ต หลังจากที่นุ่นดำดงออกมาชี้แจงมุมมองของชาวเน็ตส่วนใหญ่แสดงความเห็นใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บางคนมองว่านุ่นดำดงเป็นคนตรงไปตรงมายอมรับผิดและขอโทษอย่างจริงใจ แต่บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีเหตุผลอื่นๆที่ทำให้เธอหลับลึกจนไม่ได้ไปทำงาน บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเธอไม่แจ้งล่วงหน้าว่าไม่สามารถทำงานได้ ประวัตินุ่นดำดงดาวลิเกสายฮา นุ่นดำดงเป็นดาวลิเกสายฮาที่มีชื่อเสียง เธอมีชีวิตที่พลิกผัน จากคนธรรมดาธรรมดาสู่ความโด่งดังในชั่วข้ามคืนจนสามารถซื้อบ้านปลดหนี้ให้กับแม่ได้แล้ว สรุป ดราม่านุ่นดำดงเทาสร้างความฮือฮาบนโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก หลังจากที่นุ่นดำดงออกมาชี้แจงว่าเธอหลับลึก เพราะทานยาแก้แพ้ทำให้หลายคนเข้าใจและเห็นใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้จะมีบางส่วนที่ยังสงสัยในเหตุผลของเธอ แต่ส่วนใหญ่ก็ยอมรับคำขอโทษของเธอ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการสื่อสารและการรับผิดชอบต่อหน้าที่ในทุกๆด้าน